นโยบายลดน้ำมันเบนซิน 18 บาท น้ำมันดีเซล 6 บาทของพรรคพลังประชารัฐ นโยบายยาพิษแบบนี้ราคาพลังงานที่แพงอยู่แล้วก็จะยิ่งแพงขึ้นกว่าเดิมแพงแล้วแพงอยู่และจะแพงต่อไปตรงนั้นนะคุณมิ่งขวัญและพลเอกประวิตรจะรับผิดชอบได้ยังไงท่านอย่าไปเลือกเลยครับพรรคพลังประชารัฐเสียงหนึ่งก็อย่าไปให้ผมไม่อยากให้ท่านเป็นนายกประเทศไทยไปไม่รอดหรอกครับ ถ้าท่านผู้ชมเป็นคนที่ติดตามรายการของผม ไม่ใช่เฉพาะคุยทุกเรื่องกับสนธิก่อนหน้านั้นเรื่องมองโลกมองเราผมเนี่ยตั้งนมตั้งนานแล้วพูดถึงเรื่องปัญหาพลังงาน ผมอาจจะไม่ใช่ผู้ที่เชี่ยวชาญมากมายนักแต่ว่าผมได้ศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานหลายท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คุณรสนาโตศิยสกุลตลอดจนหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์คนต่างๆพวกนี้เนี่ยเขาศึกษาลึกซึ้งกับผมเยอะแต่ว่าผมก็ได้ซึมซับและก็รับทราบข้อมูลจากพวกเขามาจนกระทั่งผมเองก็เริ่มปักหลักและมีองค์ความรู้ในเรื่องพลังงานค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับอย่างน้อยที่ก็มากกว่านักการเมืองบางคนที่แสดงอาการเฮาเลียนในช่วงหลังๆในการเสนอประเด็นเรื่องพลังงานขึ้นมาพลังงานเนี่ยเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สไฟฟ้าล้วนแต่เป็นต้นทุนพื้นฐานของการดำรงชีวิตและการดำเนินธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าร้อนจัดท่านผู้ชมคงรู้สึกได้อย่างชัดว่าบิลค่าไฟเนี่ยพุ่งขึ้นสูงอย่างเห็นได้ชัดเลยสูงมากโหดเหี้ยมอำมหิตมากแน่นอนที่สุดเมื่อราคาค่าพลังงานเหล่านี้ลูกสูงขึ้นย่อมส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนที่ปรับสูงขึ้นตามไปด้วย เราสู้มาเป็น10 ปีแล้วครับพอมาทำรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเมื่อ3 ปีกว่าที่แล้วผมก็หยิบยกเรื่องปัญหาพลังงานมาพูดอีกหลายครั้งโดยเสนอมีการแก้ปัญหาพลังงานระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแบบครบวงจรนะครับผมพูดเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563 ตอนที่ 30 แล้วผมก็พูดอีกทีหนึ่งตอนที่ 31 วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 หัวข้อถึงเวลาปลดแอกพลังงานให้คนไทยก้าวไปข้างหน้าหรือยังแล้วก็มีอีกตอนหนึ่งผมพูดเรื่องว่าทำไมค่าไฟแพงโทษนะฮะท่านผู้ชมชิบหายใครคือไอ้โม่งตัวจริงเมื่อตอนที่ 159 เมื่อปีที่แล้ว 65 นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมผลพวงจากการละเลยในการแก้ปัญหาพลังงานเชิงโครงสร้างผมเน้นนะครับท่านผู้ชมเชิงโครงสร้างในภาพรวมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าไฟฟ้าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาประกอบกับผลกระทบจากสถานการณ์โลกที่สร้างความสั่นคลอนและผันผวนให้กับราคาพลังงานทั่วโลกนั่นคือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่เพิ่งครบรอบ1 ปีไป เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบต่อราคาพลังงานอย่างรุนแรงที่มีต่อประเทศไทยในฐานะผู้นำเข้าน้ำมันดิบกว่า 90% รวมไปถึงการนำเข้าแก๊สธรรมชาติเหลวที่กระทบต่อค่าไฟอย่างเห็นได้ชัดเจนท่านผู้ชมครับวิกฤตพลังงานดังกล่าวดำเนินมาถึงปัจจุบันปี 2566 ถือว่าเดินมาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะว่าปีนี้เป็นปีการเลือกตั้งทั่วไปและอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคือวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 จะมีการเลือกตั้งใหญ่ท่านผู้ชมครับพรรคการเมืองทุกพรรคแข่งกันนำเสนอนโยบายเพื่อดึงดูดใจประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับหนึ่งในนโยบายมีการพูดถึงก็คือทุกคนต้องการให้มีการลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้ประชาชนคือนโยบายพลังงานในการเลือกตั้งที่มาถึงครั้งนี้ในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายปรากฏว่ามีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐภายใต้การนำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกประวิตรมีความสามารถดึงบุคลากรผู้มีฝีมือทางด้านเศรษฐกิจเข้าสู่พรรคได้หลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เมื่อนายอุตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและกระทรวงพาณิชย์ได้ล้มเลิกการทำพรรคสร้างอนาคตไทยกลับเข้ารังเดิมคือพรรคพลังประชารัฐก็ยิ่งเป็นที่น่าจับตาดูนอกจากนั้นแล้วนะท่านผู้ชมครับยังมีจอมยุทธยอดฝีมือทางด้านเศรษฐกิจคือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีหรือที่เรียกสั้นๆว่าหม่อมกรนักเคลื่อนไหวด้านพลังงานภาคประชาชนมานับ10 ปีมาร่วมงานด้วยเช่นกันทั้งนี้และทั้งนั้นท่านผู้ชมครับผมทราบว่าการที่คุณธีรชัยและหม่อมกรได้เข้าร่วมทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐโดยไม่มีรายชื่ออยู่ในผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรค85 คนเลยเพราะว่าในการพูดคุยในหลายแรกนะฮะคือพลเอกประวิตรระบุว่าต้องการจะใช้พรรคพลังประชารัฐในการผลักดันการปรับโครงสร้างราคาพลังงานทั้งระบบที่เอื้อผลประโยชน์ให้กับเอกชนแทนที่จะนำเสนอลดราคาโดยใช้งบประมาณแผ่นดินมาโอบอุ้มก็คือพูดง่ายว่าอยากจะปรับโครงสร้างทั้งระบบเลยไม่ใช่แค่เอางบประมาณแผ่นดินเนี่ยเอามาอุดเพื่อที่จะลดราคาพลังงานเป็นระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน1 ปีเพราะฉะนั้นแล้วการที่เอางบประมาณรัฐมาลดราคาพลังงานโดยที่ไม่ปรับโครงสร้างนั้นเป็นการทำอย่างฉาบฉวยและจะต้องสร้างภาระประชาชนในที่สุดประเด็นคือเมื่อในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 ในช่วงก่อนสงกรานต์มีความผิดปกติท่านผู้ชม คือ3ขุนพลในพรรคพลังประชารัฐด้านพลังงานคุณสนธิรัตน์คุณธีรชัยและหม่อมหลวงกรได้ตัดสินใจโพสต์ข้อความไม่เห็นด้วยกับนโยบายด้านพลังงานของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นข้อนำข้อเสนอของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่านายมิ่งขวัญแสงสุวรรณนั้นเสนออะไรมานายมิ่งขวัญนั้นไม่เคยรู้เรื่องพลังงานมาก่อนเลยไม่เคยเป็นคนที่หิวแสงเก่งในเรื่องประชาสัมพันธ์ตัวเองอ้างตัวเองเก่งกว่าทุกคนและปรากฏว่า อยากจะมีแสงตอนนี้เพราะเห็นว่าพลเอกประวิตรสนใจเรื่องพลังงานและจะนำเสนอนโยบายพลังงานตัวเองก็เข้าไปเกาะกลุ่มกับกลุ่มทุนพลังงานเพื่อที่จะร่างประเด็นต่างๆในการลดราคาพลังงานผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทั้งหลายคงได้เห็นหรือได้ยินเคยผ่านตามาเลยนโยบายลดน้ำมันเบนซิน18 บาทน้ำมันดีเซล6 บาทของพรรคพลังประชารัฐโดยมานโยบายนี้ในมิ่งขวัญเป็นคนนำเสนอในการปราศัยบนเวทีพลังใหม่พลังกรุงเทพพลังประชารัฐวันที่ 18 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานะฮะในมิ่งขวัญบอกว่าถ้าเอานำราคาน้ำมันในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามาอ้างอิงราคาน้ำมันเบนซินอยู่ที่ลิตรละ 44 บาทเมื่อปรับลงประมาณลิตรละ 18 บาทคนไทยจะได้ใช้น้ำมันเบนซินที่ราคาลิตรละ 25 บาท 99 สตางค์เช่นเดียวกับราคาน้ำมันดีเซลที่ปัจจุบันราคา 34 บาท 44 ตังค์เมื่อปรับลดลงประมาณลิตรละ 6 บาท 37 สตางค์คนไทยจะใช้น้ำมันดีเซลลิตรละ 28 บาทการลดราคาน้ำมันจะมีมาตรการดังกล่าวประมาณ 1 ปีท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเป็นระยะสั้นมาตรการอื่นทำให้คนไทยได้ใช้น้ำมันอย่างมีความสุขก็คือว่าคุณมิ่งขวัญเนี่ยทำแบบง่ายๆหาวิธีลดราคาน้ำมันและจบเพียงภายใน1ปีและหลังจาก1ปีแล้วคุณมิ่งขวัญไม่ได้บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงกันข้ามกับทีมงานของหม่อมกรคุณธีรชัยและคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์คือต้องการจะปรับโครงสร้างทางพลังงานเพื่อให้ราคาน้ำมันมันลดลงอย่างยั่งยืนตลอดไปไม่ใช่ทำเพียงครั้งเดียวเพื่อเอาหน้าเอาตาเพื่อเอาแสงเหมือนอย่างที่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณซึ่งไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวพลังงานเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ทะลึ่งมาคว้าเรื่องนี้เพราะต้องการที่จะให้ตัวเองได้มีชื่อเสียงนายมิ่งขวัญบอกว่าถ้าอยากได้น้ำมันราคาถูกต้องเลือกพรรคพลังประชารัฐไปเป็นรัฐบาลเพราะพลเอกประวิตรเป็นคนใจดีและพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนไทยและจะทำเพื่อคนไทยต่อไปคำถามท่านผู้ชมครับผมจะถามคุณมิ่งขวัญและท่านผู้ชมว่าและรวมทั้งพลเอกประวิตรด้วยในการลดราคาน้ำมันเบนซิน18 บาทต่อลิตรและลดราคาน้ำมันดีเซลอีก6 บาท 37 สตางค์ต่อลิตรมันทำได้ง่ายๆตามลมปากของคุณมิ่งขวัญเลยหรือคำตอบมีอย่างนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากการไปไขปริศนาต่างๆเรื่องการลดราคาน้ำมันแบบประชานิยมสไตล์นักการตลาดของคุณมิ่งขวัญท่านผู้ชมอย่าลืมนะคุณมิ่งขวัญคือนักการตลาดและนัก PR ไม่ใช่นักปฏิบัติการตัวเองไม่เคยรู้เรื่องน้ำมันเลยแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมครับแต่ตัวเองต้องการที่จะโชว์ฟอร์มโชว์พาวในเรื่องการตลาดคุณมิ่งขวัญครับรัฐจะเอาเงินมาจากไหนเพราะว่านโยบายน้ำมันประชาชนเพื่อลดราคาน้ำมันเบนซินลิตรละ18 บาทดีเซล6 บาทเป็นเวลา1ปีใช้งบประมาณ 200,000 กว่าล้านบาทนโยบายแก๊สประชาชนเพื่อลดค่าแก๊สใช้งบประมาณอีก 24,000 ล้านบาทรวมถึง2นโยบายแล้วใช้เงินถึง 224,000 ล้านบาทเข้าไปละและนี่เองเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทีมมือเศรษฐกิจที่มีความเชี่ยวชาญประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจและพลังงานที่สังกัดอยู่พรรคเดียวกันกับคุณมิ่งขวัญอย่างคุณสนธิรัตน์คุณธีรชัยและหม่อมหลวงกรไม่เห็นด้วยกับคุณมิ่งขวัญและนโยบายด้านพลังงานของพรรคพลังประชารัฐในลักษณะนี้ผมจะสรุปให้เข้าใจอย่างง่ายๆท่านผู้ชมครับถึงพิษร้ายนโยบายลดแลกแจกแถมแบบนี้ของคุณมิ่งขวัญใช้ก่อนจ่ายทีหลังภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า buy now pay later และนี่คือความถนัดของคุณมิ่งขวัญในการสร้างภาพท่านผู้ชมครับนโยบายยาพิษแบบนี้ในท้ายที่สุดเมื่อพ้นช่วงเลือกตั้งไปแล้วหลังจากนั้น1ปีราคาพลังงานที่แพงอยู่แล้วก็จะยิ่งแพงขึ้นกว่าเดิมเพราะต้องหาเงินมาโปะจ่ายได้เงิน 224,000 ล้านบาทที่หายไปแล้วพร้อมกับดอกเบี้ยและที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับการทำเช่นนี้จะส่งผลให้ไม่เปิดโอกาสในการปรับโครงสร้างราคาพลังงานที่เอกชนเอาเปรียบประชาชนมาอย่างยาวนานสรุปสั้นๆท่านผู้ชมครับคุณมิ่งขวัญกำลังจะเสนอแพงแล้วแพงอยู่และก็แพงต่อไปวลีเด็ดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรามาดูข้อเท็จจริงหน่อยท่านผู้ชมที่ไม่ได้ติดตามเรื่องปัญหาโครงสร้างทางพลังงานที่บิดเบี้ยวมาตั้งแต่ต้นผมจะสรุปราคาน้ำมันที่แพงราคาพลังงานที่แพงของประเทศไทยแพงเพราะความเชื่อมโยงของด้านพลังงานจาก2ประเภทที่มีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดนั่นคือ 1 ราคาน้ำมัน 2 ก๊าซหุงต้มสำหรับราคาน้ำมันแพงเกิดขึ้นเพราะสูตรราคาสมมุติแพงไปและการตั้งกองทุนน้ำมันขึ้นมาเพื่อกลบปัญหาและเอื้อแก่เอกชนโดยสาเหตุปัญหาราคาน้ำมันในประเทศไทยนั้นแพงนั้นที่แพงถูกแบ่งออกเป็น3สาเหตุหลักสาเหตุที่1ท่านผู้ชมครับที่ทำให้น้ำมันแพงโครงสร้างราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นไทยเป็นสูตรราคาสมมุติก็คือตั้งขึ้นมาง่ายๆซึ่งเกิดจากการสมมุติว่าเป็นราคาน้ำมันที่โรงกลั่นสิงคโปร์แล้วนำเข้าในประเทศไทยต้องมีค่าขนส่งค่าประกันภัยและอื่นๆทั้งที่ในความเป็นจริงเรานี่เอาน้ำมันดิบมากลั่นที่ประเทศไทยพอกลั่นเสร็จเรียบร้อยเสือกตั้งราคาค่าขนส่งขนส่งอะไรที่ไหนใช่ไหมฮะนี่คือข้อโกหกหลอกลวงที่ทางพลังงานโกหกประชาชนราคาสมมุตินี้ก็เลยเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกโรงกลั่นน้ำมันในประเทศไทยให้มีกำไรอย่างมหาศาลเอาเปรียบผู้บริโภคและทำให้คนไทยต้องเดือดร้อนเพราะราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นแพงเกินจริงคุณมิ่งขวัญไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวไม่พูดเพราะไม่รู้หรือไม่พูดเพราะว่าทุนพลังงานมันอุดปากคุณมิ่งขวัญเอาไว้สาเหตุที่2เราต้องใช้ราคาน้ำมันเบนซินแพงกว่าชาติอื่นเพราะเราต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งเป็นค่ากองทุนน้ำมัน เป็นการเก็บเงินจากผู้ใช้น้ำมันเพื่อไปจ่ายค่าส่วนต่างพืชพลังงาน พืชอะไรบ้างอะเอทานอลไบโอดีเซลซึ่งเอทานอลกับไบโอดีเซลเมืองไทยนั้นท่านผู้ชมรู้ไหมแพงกว่าตลาดโลกเยอะและแพงกว่าน้ำมันเบนซินและแพงกว่าน้ำมันดีเซลเกษตรกรได้นิดเดียวแล้วมันมาจากไหนล่ะมันมาจากอดีตนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลในกลุ่มทุนพลังงานให้ใช้เอทานอลไบโอดีเซลโดยตัวเองผูกขาดเอทานอลและไบโอดีเซลในการผลิตพวกนี้ออกมาเห็นหรือยังท่านผู้ชมนี่คือความงกความเห็นแก่ตัวและการคอร์รัปชันเชิงนโยบายผู้ที่เติมน้ำมันต้องจ่ายค่ากองทุนน้ำมันเหล่านี้เพื่อชดเชยให้รู้สึกว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์ถูกกว่าเดิมคือน้ำมันเบนซินเพียวๆอันที่จริงแล้วท่านผู้ชมครับราคาเอทานอลแพงแบบนี้แปลว่ายิ่งผสมแอลกอฮอล์ในน้ำมันสัดส่วนยิ่งมากก็ยิ่งทำให้ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์แพงจริงหรือเปล่าครับคุณมิ่งขวัญตอบผมสิแต่ดูสิครับท่านผู้ชมทุกวันนี้เราจ่ายค่าน้ำมันแพงจ่ายเข้ากองทุนน้ำมันเพื่อฝืนตลาดทำให้ราคามันกลับด้านยิ่งเติมแก๊สโซฮอล์ในสัดส่วนมากราคาน้ำมันยิ่งถูกลงเช่นน้ำมันเบนซิน 100% จ่ายเข้ากองทุนน้ำมัน 8.58 บาทต่อลิตรรวมภาษีการตลาดราคาน้ำมันขายปลีกน้ำมันเบนซินกลายเป็น 45 บาทต่อลิตรน้ำมันเบนซินผสมเอทานอล 10% เป็นแก๊สโซฮอล์ 95 จ่ายเข้ากองทุนน้ำมัน 2 บาทราคาขายปลีกอยู่ที่ 37 บาท 25 สตางค์ต่อลิตรถูกกว่าน้ำมันเบนซิน 7 บาท 81 สตางค์ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์นี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกับน้ำมันดีเซลและไบโอดีเซลแต่เราใช้กลไกกองทุนน้ำมันไปบิดเบือนราคาตลาดราคาขายปลีกเช่นเดียวกันยิ่งเติมไบโอดีเซลยิ่งราคาถูกลงทำให้เราต้องจ่ายเงินค่ากองทุนน้ำมันเพื่อฝืนราคาตลาดอีกเช่นกันคุณมิ่งขวัญครับงานนี้เนี่ยรายการที่ผมจัดให้คุณโดยเฉพาะชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านแล้วแต่คุณจะคิดการฝืนราคาตลาดทำให้กองทุนน้ำมันมีเงินไม่พอเพียงต้องประสบกับภาวะตัวแดงติดลบไปแล้วเกือบ 43,000 ล้านบาทแปลว่าถ้าเราเอานโยบายลดราคาน้ำมันแบบสะบั้นหันแหลกในวันข้างหน้าก็จะต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงขึ้นกว่าราคาตลาดโลกเพื่ออะไรท่านผู้ชมเพื่อชำระหนี้สินของกองทุนน้ำมันที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมอีกอย่างน้อย 200,000 กว่าล้านบาทจากนโยบายโง่ๆของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณและก็การด้อยปัญญาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ดันเสือกไปเชื่อข้อเสนอคุณมิ่งขวัญเป็นเรื่องที่ผิดหวังมากคุณประวิตรเริ่มต้นดีมากแต่ไปมากลายเป็นถูกครอบงำผมพูดได้วันนี้เลยคุณประวิตรไม่สมควรจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกเลยถ้ามีจิตและมีปัญญาเพียงแค่นี้สาเหตุที่3ประชาชนชาวไทยทุกวันนี้พวกเราต้องจ่ายค่ากองทุนน้ำมันเพื่อทำให้น้ำมันทั้งระบบแพงกว่าราคาตลาดโลกเพื่ออะไรนะท่านผู้ชมเอาไปจ่ายตรึงราคาก๊าซหุงต้ม เราต้องจ่ายราคาน้ำมันแพงเพื่อนำเงินจากกองทุนน้ำมันไปจ่ายชดเชยส่วนต่างให้กับโรงงานแยกแก๊สและโรงกลั่นน้ำมันเพื่อให้ประชาชนซื้อแก๊สหุงต้มในราคาถูกลงโดยผู้ผลิตแก๊สได้กำไรเท่าเดิมเป็นการทำกำไรอย่างมหาศาลทั้งที่ความจริงท่านผู้ชมครับก๊าซหุงต้มไม่ควรจะแพงเลยเพราะแก๊สธรรมชาติส่วนใหญ่มาจากแหล่งแก๊สภายในประเทศทั้งสิ้นและเพียงพอต่อผู้ใช้รถและเป็นแก๊สหุงต้มในครัวเรือนเราไม่จำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศท่านผู้ชมนี่คือความจริงท่านผู้ชมแต่การนำโครงสร้างราคาน้ำมันไปตรึงราคาก๊าซหุงต้มโดยไม่แก้ปัญหาสาเหตุที่ทำให้ราคาก๊าซหุงต้มแพงแบบนี้ท่านผู้ชมครับทำให้คนไทยต้องใช้น้ำมันแพงตลอดไปและท่านผู้ชมรู้ไหมว่าครับวันนี้เราได้กองทุนน้ำมันที่มีหนี้สินสุทธิทั้งหมดเกือบ 90,000 ล้านบาทแปลว่าอะไรท่านผู้ชมแปลว่าในวันข้างหน้าจะต้องมีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเพื่อไปใช้หนี้เหล่านี้และจะต้องทำให้น้ำมันต้องแพงอย่างแน่นอนนี่อะไรล่ะก็คือหนี้ที่คุณมิ่งขวัญเอามาลดราคาน้ำมันไงล่ะเห็นหรือยังท่านผู้ชมแม่งง่ายๆใช้วิธีง่ายๆแต่โง่ๆแล้วมาหลอกประชาชนท่านผู้ชมต้องทราบนะครับว่าปัจจุบันแก๊สหุงต้มมีราคาขายปลีกอยู่ที่ 423 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมในราคานี้เราใช้กองทุนน้ำมันที่ชดเชยแก๊สหุงต้มแต่เงินกองทุนไม่พอละติดลบไปละประมาณ 47,000 ล้านบาทแปลว่าในอีกไม่นานนี้เราจะต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงกว่านี้เพื่ออะไรมะเพื่อชดเชยกับหนี้สินที่เกิดขึ้นไงเล่าท่านผู้ชมขอยืมเงินเข้ามาใช้ลดราคาน้ำมันเพื่อให้คุณมิ่งขวัญได้แสงให้พรรคพลังประชารัฐได้แสนแต่ครบหลัง1 ปีแล้วน้ำมันแม่งจะกระโดดแพงชิบหายเลยตรงนั้นนะคุณมิ่งขวัญและพลเอกประวิตรจะรับผิดชอบได้ยังไงถ้าได้เป็นรัฐบาลความจริงท่านผู้ชมครับคือปริมาณก๊าซธรรมชาติที่มีอยู่ในประเทศไทยนั้นมีมากเพียงพอแต่ที่มันไม่พอเพราะอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมในปี 2551 สมัยรัฐบาลนายสมชัยวงศ์สวัสดิ์มีมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติครั้งที่ 3/2551 เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2551 ได้กำหนดหลักการในการจัดสรรปริมาณก๊าซ LPG ที่ผลิตได้ในประเทศอย่างนี้ครับท่านผู้ชมให้กับปริมาณความต้องการในภาคครัวเรือนและปิโตรเคมีคอลเป็นลำดับแรกส่วนปริมาณการผลิตก๊าซ LPG ที่เหลือจากการจัดสรรทั้งต้นจะถูกนำไปจัดสรรให้กับภาคขนส่งและอุตสาหกรรมเป็นลำดับต่อไปหากไม่พอจะให้มีการนำเข้าก๊าซ LPG จากต่างประเทศนั่นคือนโยบายแต่ความจริงมันเป็นยังไงท่านผู้ชมรู้ไหมความเป็นจริงคือการอาศัยมติดังกล่าวจัดสรรก๊าซธรรมชาติในประเทศราคาถูกให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลก่อนที่สำคัญ การจัดสรรก๊าซธรรมชาติในประเทศราคาถูกให้กับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลเฉพาะในเครือปตท.ก่อนด้วยมีระบุชัดเจนเลยนะในขณะที่เอกชนอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลรายอื่นต้องนำเข้าจากต่างประเทศและแข่งขันกับต่างประเทศด้วยแก๊สธรรมชาติในประเทศก็เลยราคาพุ่งขึ้นและใครเดือดร้อนท่านผู้ชมท่านผู้ชมเนี่ยเดือดร้อนท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าถ้าวันนี้เราเปลี่ยนมติคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติใหม่เรื่องการจัดสรรปริมาณก๊าซ LPG ที่ผลิตได้ในประเทศข้างต้นใหม่เปลี่ยนคำว่าและปิโตรเคมีคอลให้เป็นและภาคขนส่งราคาก๊าซหุงต้มจะลดจาก 423 บาทต่อถังเหลือแค่ท่านผู้ชม 350 บาทต่อถังและเป็นการลดโดยการปรับโครงสร้างการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติใหม่ไม่ต้องนำเงินกองทุนน้ำมันมาชดเชยเลยเงินกองทุนน้ำมันก็คือหักจากราคาน้ำมันที่ราคาสูงมาจ่ายส่วนอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลของปตท.ก็ควรจะต้องไปนำเข้าจากต่างประเทศหรือจากโรงกลั่นเอาเองเหมือนกับเอกชนรายอื่นๆเพราะเป็นการแสวงหาผลกำไรกับคนเพียงไม่กี่คนและผู้ถือหุ้นปตท.เท่านั้นเองท่านผู้ชมเห็นความบัดซบเรื่องนี้อย่างท่านผู้ชมคุณมิ่งขวัญท่านมองไม่เห็นหรอกเพราะคุณมิ่งขวัญไม่มีวันเข้าใจเรื่องพวกนี้ท่านผู้ชมครับไหนๆก็พูดถึงคุณมิ่งขวัญละก็พูดกันให้สุดซอยกันละกันคุณมิ่งขวัญเมื่อปลายปีที่แล้ว 6 ธันวาคม 2565 คุณเปิดตัวคุณเข้าพรรคพลังประชารัฐเมื่อปลายปีที่แล้วประกาศตัวเองเลยนะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีงานนี้เชื่อได้ว่าคุณคิดเองเออเองโดยที่คุณมีเพื่อนซี้คู่ซี้ของคุณคือพลเอกณัฐหรือนพดลอินทรเจริญพร้อมทีมงานเสทหารอีกเพียบหวังจะเป็นทายาทต่อจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณงานนี้จึงต้องเล่นใหญ่ออกนโยบายให้โลกจำด้วยนโยบายลดราคาน้ำมันและก๊าซหุงต้มแบบมโหฬารคุณมิ่งขวัญออกมายอมรับเองหลังจากต้นธันวาคม 2565 เข้าพลังประชารัฐมาแล้วหายต่อมไป2 เดือนเจ้าตัวไม่ได้หายไปไหนท่านผู้ชมครับแต่ไปซุ่มกับทีมเสทหารพร้อมข้าราชการกระทรวงพลังงานทำนโยบายแถมยังคุยโม้คุยโวว่าเพียงขายน้ำมันไม่เก็บภาษีและเงินกองทุนน้ำมันแก้ง่ายๆแค่นี้ก็จบราคาน้ำมันแพงได้แล้วโดยไม่ใช้งบประมาณเลยแม้แต่บาทเดียวงานนี้ท่านผู้ชมครับทำให้อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหลายๆคนที่ทำงานมาเป็นปีๆงงเป็นไก่ตาแตกจนกระทั่ง 2 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาคุณธีรชัยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ปรึกษากรรมการนโยบายเศรษฐกิจของพรรคออกมาชี้แจงใน Facebook ส่วนตัวพูดอย่างนี้ครับในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังมีข้อท้วงติงเกี่ยวกับแนวความคิดนี้คือลดราคาน้ำมันสไตล์มิ่งขวัญ มีแต่ใช้เงินจากกระเป๋าของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวแต่ไม่ยอมเอากำไรส่วนเกินจากกระเป๋าบริษัทเอกชนพี่น้องประชาชนครับก็มองได้ว่าเป็นการออกนโยบายเพื่อช่วยปกป้องประโยชน์ของบริษัทเอกชนขณะนี้มีคนลือกันเซ็งแซ่ว่ามีกลุ่มทุนพลังงานเจาะเข้าไปหลายพรรคการเมืองทั้งนี้การออกนโยบายที่ไม่คำนึงถึงวินัยการเงินของการคลัง ถึงแม้จะอ้างว่าทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คิดทำชั่วคราว1 ปีแต่กลับเป็นนโยบายที่ไม่แตะต้องผลประโยชน์ส่วนเกินของบริษัทเอกชนนั้นคุณธีรชัยบอกว่าผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอดีตรู้สึกกระอักกระอ่วนและผู้ใดที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลังคนต่อไปก็คงจะหรือในอดีตก็คิดแบบเดียวกับผมท่านผู้ชมครับคุณมิ่งขวัญครับพรรคพลังประชารัฐครับพลเอกประวิตรครับแม้อ้างว่าคุณไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินเลยแต่บาทเดียวแต่ความจริงรัฐจะขาดรายได้จากภาษีและกองทุนไปถึงกว่า 200,000 ล้านบาทเรียกว่าอุบเอาไว้ให้ประชาชนจับไม่ได้แล้วก็ไล่ไม่ทันเมื่อเร็วๆนี้คุณมิ่งขวัญได้แถลงข่าวว่าจะสามารถลดราคาแก๊สหุงต้มจากปัจจุบันถังละ 423 บาทจะลดลง 173 บาทเหลือเพียงถังละ 250 ใช้เงินอุดหนุน 24,000 ล้านบาทคุณธีรชัยพูดต่อนะฮะแต่คุณมิ่งขวัญอาจจะหลงลืมไปว่าราคา 423 บาทนี้ปัจจุบันมีเงินกองทุนน้ำมันอุ้มอยู่ 79 บาทราคาจริงก็คือ 500 บาทต่อถังจึงต้องใช้เงินอุดหนุนจริงๆไม่ใช่ 20,000 ล้าน 35,000 ล้านบาทและที่น่ากังวลคือราคาแก๊สเคยขึ้นถึงในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนปีที่แล้วถึงถังละ 580 บาทแต่ใช้เงินกองทุนน้ำมันอุ้มปิดบังปัญหาไว้มากถึง 298 บาทต่อถังเกือบ 300 บาทต่อถังดังนั้นหากก๊าซตลาดโลกปรับสูงขึ้นอีกหากรัฐบาลน่าจะดำเนินการตามแนวคิดคุณมิ่งขวัญโดยกดราคาไว้ที่ถังละ210 บาทคุณมิ่งขวัญครับต้องใช้เงินถึง 45,000 ล้านบาทคุณธีรชัยตั้งสังเกตว่า1คุณมิ่งขวัญอาจจะเข้าใจผิดอีกแล้วว่าผลประโยชน์จำนวน 24,000 ล้านบาทนี้เป็นเงินของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลน่าสามารถฉวยเอามาใช้อุดหนุนราคาแก๊สหุงต้มได้แต่แนวทางนี้ขัดกับ TOR ที่ประมูลเพราะราคาแก๊สที่ต่ำลงนั้น TOR กำหนดว่าผู้เสนอราคาต่ำสุดเป็นผู้ชนะได้สิทธิ์ในแหล่งปิโตรเลียมจะต้องขายก๊าซราคาถูกดังกล่าวให้กับผู้ที่พร้อมจะซื้อแก๊สที่ปากหลุมกลางอ่าวไทยผู้ที่พร้อมจะซื้อและจะใช้สิทธิ์ซื้อแก๊สราคาถูกจึงไม่ใช่รัฐบาลแต่เป็นบริษัทที่ผูกขาดก๊าซในอ่าวไทยนั่นเองเห็นยังฮะท่านผู้ชมคุณธีรชัยบอกในที่สุดก็กลับไปสู่ทุนพลังงานเหมือนเดิมหากจะหันไปล้วงเงิน 24,000 ล้านบาทจากกองทุนน้ำมันมาใช้อุดหนุนก็ทำไม่ได้อีกเพราะคุณมิ่งขวัญเพิ่งประกาศลดราคาน้ำมันที่น่าตื่นเต้นแล้วโง่เง่าเหลวไหลโดยยกเลิกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันไปซะอีกเรียกว่าคุณหันซ้ายก็ไม่มีเงินหันขวาก็ไม่มีสตางค์สุดท้ายก็ต้องไปกู้หนี้สาธารณะมาอุดหนุนราคาในปัจจุบันให้ลูกหลานไปใช้หนี้ในอนาคตใช่หรือเปล่าครับสองแนวคิดคุณมิ่งขวัญหากมุ่งจะใช้เงินจากกระเป๋าของรัฐบาลด้านเดียวแต่ไม่ได้มีแผนการที่จะรื้อกติกาไว้ล่วงหน้าเพื่อให้ครัวเรือนเปลี่ยนกลับไปยืนในลำดับต้นก่อนบริษัทปิโตรเคมีคอลก็คือให้ครัวเรือนได้ใช้ก๊าซหุงต้มก่อน แนวคิดแบบนี้ประชาชนอาจจะมองได้ว่าเป็นการปกป้องคุ้มครองประโยชน์และกำไรบริษัทกลุ่มเอกชนบางกลุ่มที่มีบริษัทลูกทำธุรกิจปิโตรเคมีคอลโดยตรงหรือไม่คุณธีรชัยตั้งคำถามผมตอบให้ก็ได้ปกป้องอยู่แล้วงานนี้แม้นนโยบายคุณมิ่งขวัญเนี่ยชัดเจนทำทุกอย่างเพื่อปกป้องกลุ่มทุนพลังงานคุณธีรชัยยังมีความเห็นว่าการออกนโยบายที่ประชาชนรู้สึกได้ว่าเอื้อต่อภาคธุรกิจย่อมมีความเสี่ยงต่อภาพพจน์ทางการเมืองของภาคการเมืองทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่ามีกลุ่มทุนพลังงานแทรกซึมไว้ในภาคการเมืองหรือไม่คุณธีรชัยตั้งข้อสังเกตผมไม่ตั้งข้อสังเกตละผมฟันธงเลยกลุ่มทุนพลังงานแทรกซึมเข้าไปในพรรคพลังประชารัฐและก็ผ่านคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณส่วนคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์สื่อถึงกรณีพรรคพลังประชารัฐนำแนวทางการลดราคาน้ำมันของนายมิ่งขวัญไปเป็นนโยบายด้านพลังงานของ <coughs> พรรคเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาตามที่พรรคพลังประชารัฐได้มีมติในเรื่องนี้ถึงแม้คุณสนธิรัตน์จะมีส่วนน้อยเป็นเสียงส่วนน้อยด้วยการแนวทางนี้แต่ยอมรับในมติของพรรคน่าเสียดายคุณสนธิรัตน์ครับเรื่องเฮงซวยแบบนี้ไปยอมรับมติพรรคได้ไงเป็นผมผมไม่อยู่ละไอ้พรรคบ้านี่เห็นชัดเจนอย่างไรก็ดีผมขอย้ำว่าผมมีแนวคิดว่าในการดำเนินการนโยบายควรคำนึงถึงการทำให้การจัดการเรื่องราคาน้ำมันมีความยั่งยืนและต้องระลึกถึงการปฏิรูปโครงสร้างราคาน้ำมันที่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างสูงสุดทั้งนี้ในส่วนของรายละเอียดนั้น ตนขอเรียนว่าให้ท่านสอบถามทางคุณมิ่งขวัญซึ่งเป็นผู้เสนอและรับผิดชอบต่อนโยบายนี้สรุปครับท่านผู้ชมความจริงก่อนหน้านี้นับว่าเป็นโชคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพรรคพลังประชารัฐที่ได้คนอย่างคุณสนธิรัตน์คุณธีรชัยหม่อมกรกสิวัฒน์มาวางแผนนโยบายพลังงานในพรรคพลังประชารัฐแต่พอเลือกตั้งใกล้เข้ามาผู้บริหารพรรคกลับเห็นแก่การตลาดแบบฉาบฉวยของคุณมิ่งขวัญผมย้ำนะครับท่านผู้ชมการตลาดแบบฉาบฉวยของคุณมิ่งขวัญที่ไม่รู้จริงและไม่รับผิดชอบดังนั้นจึงมีข้อคิด3ประการ 1. ท่านผู้ชมครับผมได้สมน้ำหน้าที่สุดคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณพอนำเสนอเรื่องนี้ออกมาก็มีแต่คนรุมด่ารุมค้านทั้งในพรรคและนอกพรรคเพราะแต่ไหนแต่ไรมาพิสูจน์ว่าคุณมิ่งขวัญไม่เคยสนใจเรื่องพลังงานแต่อย่างไรเลยมีแต่นโยบายขายฝันเอาแสงใส่ตัวสุดท้ายนโยบายนี้ก็แป๊กสองน่าเสียดายที่สุดคือลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐผมนึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คนดีมีฝีมือไปแล้วในที่สุดเรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าไม่มีอะไรใหม่เลยไม่มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่เลยถ้ามันเป็นอย่างนี้พลเอกประวิตรครับท่านไม่เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านตอนนี้ท่านกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เริ่มจะเหลวไหลมากขึ้นละทุกวัน 3. น่าเสียใจคือการเอาคุณธีรชัยกับหม่อมกรเขากระโดดเข้าสู่การเมืองแบบไม่หวังผลประโยชน์เลยเพราะเข้าพรรคพลังประชารัฐไปเขาไม่ได้ขอตำแหน่งสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ได้มีชื่อเขาหวังจะผลักดันนโยบายพลังงานที่ยั่งยืนและเป็นรูปธรรมกับประชาชนสุดท้ายแล้วก็โดนคุณมิ่งขวัญจอมหิวแสงหักหลังร่วมกับกลุ่มทุนพลังงานมาเสนอนโยบายที่เข้าทางกลุ่มทุนพลังงานถ้าผมจะมีอะไรแนะนำผมจะแนะนำทั้งสองคนคุณธีรชัยและหม่อมกรว่าเมื่อพรรคไม่คิดปรับโครงสร้างราคาพลังงานไม่เหมือนที่พลเอกประวิตรเคยรับปากเอาไว้มันไม่เป็นตามเจตจำนงตามที่ตั้งใจไว้จะอยู่ให้เปลืองตัวไปทำไมเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมกับนโยบายฉาบฉวยแบบนี้ไปทำไมให้เสียเกียรติภูมิตัวเองผมแนะนำให้ลาออกไปเลยอย่าไปเสียเวลากับมันเลยแม้แต่นิดเดียวสติปัญญาพวกเราสูงส่งกว่าคนในพรรคพลังประชารัฐมากมายมหาศาลและพวกเราต่อสู้เรื่องพลังงานทำงานเพื่อส่วนรวมมาตลอดเพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อกลุ่มทุนพลังงานไปเสียเวลากับมันทำไมเรื่องพวกนี้พลเอกประวิตรครับผมภาวนาเลยครับผมไม่อยากให้ท่านเป็นนายกเพราะท่านเป็นแล้วเนี่ยประเทศไทยมีคนอย่างมิ่งขวัญแสงสุวรรณแล้วมีคนซึ่งโลเลอย่างท่าน ไม้หลักปากขี้เลนประเทศไทยไปไม่รอดหรอกครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าผมเสียดายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถ้าท่านเป็นเช่นนี้ท่านไม่ควรจะเป็นนายกเลยแม้แต่นิดเดียวท่านเป็นเมื่อไหร่ประเทศไทยล้มละลายอย่างแน่นอนที่สุดและประชาชนคนไทยก็จะใช้น้ำมันแพงต่อไปอย่างมหาศาลแม้ทั้งล่าสุดคุณมิ่งขวัญออกมาคุยโวว่าจะลดค่าไฟเหลือ 2.50 บาทต่อหน่วยโดยไม่เล่าให้ฟังว่าลดยังไงคือคุณมิ่งขวัญเนี่ยนะฮะนอกจากหิวแสงแล้วยังเป็นคนที่ชอบมโนแล้วคิดว่าคนไทยโง่แต่เผอิญหม่อมกรกสิวัฒน์ธีรชัยคุณรสนาอาจารย์ปานเทพและผมไม่ใช่คนโง่ผมเลยมีหน้าที่เอาเบื้องหลังและตัวตนที่แท้จริงของคุณมิ่งขวัญและทีมงานที่อยู่เบื้องหลังคุณมิ่งขวัญมาตีแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่าอย่าไปเลือกแม่งเลยพรรคพลังประชารัฐ